พระเนื้อว่านจำปาสัก เป็นพระเครื่องจากแขวงจำปาสัก สปป.ลาว ที่มีการใช้ว่านยาศักดิ์สิทธิ์หลายชนิดผสมกันเป็นมวลสาร ทำให้เนื้อพระมีกลิ่น ลักษณะเฉพาะตัว และความเก่าแก่เป็นเอกลักษณ์ของพระจากภูมิภาคนี้ ตามตำนานและหลักคำเล่าสืบกันมา มวลสารมักประกอบด้วยว่านหลายสิบถึงร้อยชนิด ซึ่งผู้บูชาถือว่าให้พุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์ แคล้วคลาดคงกระพัน และโชคลาภ คุณสมบัติที่ทำให้คนเชื่อถือและนิยมบูชากันมาก สำหรับค่านิยมในประเทศไทย การรับรู้และการสะสมพระว่านจำปาสัก เริ่มมีความชัดเจนขึ้นในช่วงไม่กี่ปีหลัง เมื่อพระจากจังหวัดจำปาสักเริ่มปรากฏในตลาดนักสะสมไทย มีการพบและนำเข้าราว พ.ศ. 2564 ถึง 2565 แต่ในวงการนักสะสมมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและความสนใจกันมานานก่อนหน้านั้นแล้ว โดยสรุป พระว่านจำปาสักจึงถูกมองว่าครบเครื่อง ทั้งเรื่องมวลสารเก่าแก่ รูปลักษณ์เฉพาะ และพุทธคุณที่ผู้บูชายกย่อง ทำให้เป็นพระที่มีคุณค่าทางความเชื่อและความนิยมในกลุ่มนักสะสม